อันนี้ก็หลับไปแล้วค่ะ เขาหลับไปแล้วเขาหลับตั้งแต่หัววันแล้วค่ะ โอเคโอเค กดไลค์กดติดตาม ได้ยินพี่เอมมากดไลค์กดติดตามก็เลยตื่นมาค่ะ แล้วก็แบบจะกดไลค์กดติดตาม จะนอนใช่ไหมคะ อ่ะก็นอนไปสิมาม่าจะลงไปเมื่อกี้อัญญาดาบอกว่าจะกดไลค์กดติดตามไง โอ้ยแย่แล้วค่ะ แม่เดินลงไปบันไดแล้วเขาร้องบอกว่าจะกดไลค์กดติดตามค่ะ นมอยู่ข้างๆค่ะ นมอยู่ข้างๆอ่ะนมเข้าปากเลยค่ะ นี่นี่นม อ่ะเดี๋ยวมาม่าปิดไฟให้โอเค
Mama, do do do
อ่ะกดไลค์กดแชร์อ่ะกดอ่ะกดอ่ะ
do do do.
โอเคค่ะ พี่ๆเข้าใจแล้วค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ โอเคค่ะ อ๋อฝันดีนะคะ เรื่องใหญ่มากค่ะ ถ้าไม่ได้กดไลค์กดแชร์เด็กๆบ้านนี้ โอเค ทุกคนสวัสดีนะคะ